สวัสดีจ้า
มา
ช่อง YouTube นะคะเกษตรกรบ้านนอกจ้ะเนี่ยมาดูบรรยากาศ
เดินไปค่อยเดินขึ้น ไปได้ลูก เดิน
รับบัณฑิตน้อย
แล้วไปขึ้นครูก่อน
บัณฑิต วันแห่งความสำเร็จของบัณฑิต ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 ของโรงเรียนน้ำตาลนุสรณ์ งานบัณฑิตของลูกชายจ้า ลูกชายอยู่ป.6 ความวุ่นวาย
คนโตๆแล้วไม่เป็นไรครับทีนี้สบายๆ
ไม่ค่อยจะวุ่นวายเท่าไหร่นะ
รวดเร็วหน่อย
ตอนนี้กำลังถ่ายรูป
โอเคนักเรียนลองเว้นระยะห่างไม่ได้สอบคนตัวกันมาก เชิญครับ
มีความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้น ถ่ายรูปจากทีละชั้นเนี่ยห้องหนึ่ง น้องกายอยู่ห้อง4ค่ะ เพราะว่ามาเรียน ตอนป.5 กับป.6 ย้ายมาจากนาม่วง
เอาขึ้นไปก่อนจะได้รู้ว่ามีกี่คนแล้วขยับมาทีหลังครับขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนจะได้รู้ว่ากำลัง ตัวเล็กตัวใหญ่ นักเรียนนั่งสบายๆลูกเพราะว่ารู้สึกว่าสแตนจะกว้างพอสมควรอยู่ สบายๆ
จ้า นี่ห้องหนึ่ง <coughs> ป.6/1
โอเคครับ เชิญไปนั่งครูนั่งเลยครับ เชิญไปนั่งครูเลยครับ เชิญคณะคุณครู ที่สวมชุดครูนั่งเลยครับ เชิดไว้ลูกเชิดไว้มือวางที่หน้าขาตรงนั้นแหละ ต้นขาตัวเองแล้วก็เชิดไปเลย เชิญคณะครูเลยครับ คุณครูป.6 เหลืออีกหนึ่งท่านครับเชิญครับ นั่งให้หน่อยครับคุณครูณัฐพร โอเคครับครบพอดีไม่ต้องออกขึ้นรถ ณัฐพรไปนั่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับผู้ปกครองถ่ายได้เลยครับ สลับกันลูกสลับกัน โอเคครับ ทีนี้นั่งท่าสบายๆมือวางที่ตรงหน้าขาตัวเองนะครับ เริ่มนะครับ หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งเสยผมนะครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งครับหนึ่งสองสาม
<chuckles> สองนิ้ว
ทีนี้ให้ผู้ปกครองก่อนนะครับ
<chuckles>
หนึ่งสองสามยิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรียนเชิญ กล้อง โรงเรียนเลยนะครับ กล้องโรงเรียนมองเสื้อสีชมพูกับ ข้างเสื้อสีขาวนะครับ
<chuckles> แต่ละคน <chuckles>
โอเคครับหนึ่งสองสาม
เหมือนลิง เหมือนจับปูใส่กระด้ง
โอเคครับต่อไปครับ หนึ่งสอง
เปลี่ยนชั้นจับเปลี่ยนชั้นนี่ห้องสองทีนี้
คนโตๆอยู่ริมๆให้หน่อย โตๆอยู่
เรียนนำกันนี่ล่ะเพราะว่ามันก็เรียนนำกันนี่ล่ะคุณครูฝึกให้
ห้องสอง
เชิญครูประจำชั้นเลยนะครับทีนี้ นักเรียนป.6 แล้วนะครับวางมือไว้ที่ตักไว้ลูกวางมือที่ตักไว้ นะครับถ้าที่
อยู่วัดแม่
เรียบร้อยนะครับ
อ่า
ห้องสองจ้ะ
เชิญคณะครูนะครับทีนี้เดี๋ยว เชิญคุณครูบอมครับนั่งเพิ่มหน่อยหนึ่งตัว ฝั่งคุณโน้ตคุณครูบอมทำอะไรอยู่
แก๊งผู้ปกครอง <laughs> ผู้ปกครองทุกคนเขาก็เต็มที่กับลูกด้วยจ้ะนี่
โอเคครับ
ภูมิใจเนาะลูก
นะครับ 1
ใครใครก็รัก เต็มที่ทุกอย่างค่ะ
2 3 1 2 3มองกล้องนะครับ1 2 3นิ่งๆไว้นิ่งๆยิ่งหล่อยิ่งสวยครับ1 2 3โอเคครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยืนให้
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็นช่อง3ทีนี้
นะครับ
ห้อง3จ้าไปแล้วไปเตรียมไปหอประชุมเตรียมไปรับ
คุณเมย์นั่งหน่อยนึง เก้าอี้หายไปหนึ่งตัว นะครับ ผู้ปกครองใช่พวกเราก็มองไป ที่กล้องนะครับ1 2 3 1 2 3แชะนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ดีนะฮะโอเคครับ
มาแล้วจ้า
ต่อไปครับ
เปลี่ยนชั้นแล้วจ้าป.6 มาแล้วลูกชายค่อย มันยังตัวหน่อยก็อยู่มันยังตัวหน่อยอะนะ ยังตัวหน่อย
ตอนนี้แฮงมีแต่ตัวน้อยๆ
หลังจากถ่ายภาพเสร็จก็ประมาณ 10 โมงนะครับน่าจะเสร็จสิ้นนะครับ
ผมหน่อย
ตอนนี้ก็ 9:21 นะครับ
สองนิ้วหน่อย
เรื่องของเวลาก็
ทำผมเลยทำผม
อาจจะปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ
โอเค เออ ถ่ายวิดีโออยู่
เชิญเลยครับทีนี้เชิญคณะครูนะครับ
อืม ห้องนี้ทำไมมันน้อย
นั่งเลยครับทีนี้นั่งเลยคุณครูครับเชิญเลยครับ คุณโน้ตนั่งเลยคนครบพอดี เอาออกพอดีครับผมใช่เอาออกเลย เป็นคุณโน้ตนะครับ นักเรียนมองไปที่ผู้ปกครองตัวเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
1 2 3